สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยาแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ค่ารีวิวหรือว่าค่าสปอนเซอร์อะไรนะครับ ก็หลังจากที่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ ก็ใช้ดีจริงบอกต่อนะครับ เราไปดูเครื่องกันเลยนะครับไปครับ นี่นะครับเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยานะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับยี่ห้อทีเทอร์นาโดนะครับ ความจุของถัง26ลิตรนะครับ ความจุของถังน้ำมัน 0.6 ลิตรนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ นี่นะครับยี่ห้อทีเทอร์นาโดนะครับ มาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องกันบ้างนะครับ เมื่อเราได้เครื่องมาใหม่ๆนะครับก็ให้เราเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเป็นน้ำมันเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ ให้เติมตรงนี้นะครับเปิดฝาแล้วก็เติมนะครับ เติมให้เกือบเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเบนซินนะครับ9195ได้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเปิดโช้คนะครับเพื่อเปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็ดึงเชือกสตาร์ทได้เลยนะครับ เมื่อสตาร์ทเสร็จนะครับก็ให้เรา ดึงโช้คลงนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนฝาเปิดปิดเป็นสแตนเลสนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีคันโยกอยู่2อันนะครับ จะมีสีส้มกับสีดำนะครับ สีส้มตรงนี้นะครับก็จะเป็นคันเร่งนะครับก็จะมีตั้งแต่เกียร์0นะครับ จนถึงเกียร์8นะครับ ส่วนสีดำตรงนี้นะครับ ก้านสีดำนะครับก็จะเป็น ตัวปล่อยนะครับตัวระบายนะครับ นี่นะครับ ปล่อยปุ๋ยออกตั้งแต่ ระดับ0นะครับจนถึงระดับ10นะครับ ถ้าเป็นบางเครื่องบางยี่ห้อนะครับ เครื่องยนต์2จังหวะนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็ต้องดึงคันเร่งนะครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ เกียร์3เกียร์4เกียร์5เลยนะครับ แล้วก็ดึงเชือกสตาร์ทนะครับ แต่ของทีเทอร์นาโดนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะนะครับสตาร์ทโคตรง่ายเลยนะครับ แค่ดึงเชือกสตาร์ทนะครับก็ติดเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมอยู่ที่ นี่นะครับคันเร่งอยู่ที่ระดับ0นะครับเกียร์0นะครับ แล้วก็ดึงเชือกสตาร์ทเลยนะครับ นี่นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โช้คก็ลงอยู่ที่เดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ อยู่ที่เกียร์0เลยนะครับ วิธีการปิดนะครับ ปิดเครื่องก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ นี่นะครับเป็นปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังของคันโยกนะครับ เวลาปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทโคตรง่ายเลยนะครับ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับนี่คือน้ำมันที่เหลือนะครับที่เป็นสีส้มๆนี่นะครับ นี่นะครับ ผมหว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ วันนี้ผมหว่านไปน่าจะประมาณ6ไร่กว่าแล้วนะครับ พื้นที่ผมมีทั้งหมด7ไร่นะครับ พอดีน้ำมันไปยังไม่ถึงนะครับ ก็เลยหว่านแค่นี้ก่อนนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ6ไร่กว่าแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้คือน้ำมันยังเหลือๆเลยนะครับ นะครับความจุของน้ำมัน 0.6 ลิตรนะครับ พ่นได้แรงได้ไกลมากเลยนะครับ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ราคาก็ถือว่าถูกเลยนะครับ 3,450 บาทนะครับ เสียงไม่ดังด้วยนะครับน้ำหนักก็ 11.5 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ลมก็เย็นสบายนะครับ นี่นะครับ ต้นข้าวก็กำลังเขียวนะครับ วันนี้ผมก็มาหว่านปุ๋ยเป็นรอบที่2นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ